อ่าชื่อชื่อชื่อจริงชื่ออะไรครับน้องไอซ์ครับ
เด็กชายธนพลสุทธิประภาครับ
จับไมค์รู้แล้วครับว่าเป็นนักร้องครับ มาจากโรงเรียนในลูก
สาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เดี๋ยวมาสาธิตมาไปเลยขอนแก่นมาไกลเลยคนขอนแก่นใช่ไหมครับ โอ้ วันนี้จะมานำเสนออะไรครับ
วันนี้จะมาร้องเพลงครับ
เพลงอะไรเนาะ
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลครับ
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล อือหือตัวเอียงกันเนี่ย หนีก่อนนี่ก่อนไหม ไม่ค่อยรู้สึกปลอดภัยเท่าไหร่ ไปพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ขอเสียงปรบมือให้น้องไอซ์ด้วยครับ
ขอบคุณครับ ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้นางแม่นางรักหลงมาก่อนผู้รองผมจนใจร้าวร้อนเขาเปลี่ยนรักหรือเปลี่ยนชุดนอนไม่นึกว่าหลอกจะมีพิษร้ายแก้แค้นให้มีเพื่อนชายเธอเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล รูปประพันธ์สถานนครอ่อนแอนอ่อนว่าสวยพออีเย็น ส่วนสูงสูงพอสมควรผิวพวกหน้าในตาเธอชวนสร้างความปั่นป่วน ผู้ชายซ่อนเล็บมันเสือสอนลายเธอเจอเธอที่ไหน ปล่อยเธอลอยนวล อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรไม่กลัวรักอันยาวนวลไม่ตัดใจไม่ตายก็จวนก็เปลี่ยนรักเบื่อรถไฟเปลี่ยนขบวนไม่ใจทางด่วนจะเกรงด่วนเรือลายบอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล ขอเสียงหน่อยครับ อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรไม่กลัวรักมันยาวนวลไม่ตัดใจไม่ ตายก่อนจวนก็เปลี่ยนรักเธอลงไปเปลี่ยนเข้าควรแม่ใจทางด่วนมันเลวลวนเหลือหลายบอกไม่รู้ว่าไอซ์ตามยายจะเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล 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 ขอบคุณครับ
สุดยอดมากเลยครับ ไอ้คนร้องนี่ไม่ปล่อย